รีวิวผ้าของ Piger Works มาก็เยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าแล้วยีน Piger Works เนี่ยมีผ้ายืดขายไหมนะครับ หรือยีนแนวแบบใส่สบายๆนะครับใส่ได้ในทุกๆวันเนี่ยมีขายไหมผมจะบอกว่ามี ยีนในมือผมเนี่ยนะครับคือยีน Piger Works รหัส 12HS นะครับซึ่งยีนตัวนี้ครับก็คือยีนผ้ายืดใส่สบายหนาอยู่ที่ 12 ออนซ์เท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับทาง Piger Works เนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่มีความประสงค์นะครับที่อยากจะใส่ยีนทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ชอบยีนผ้า cotton ร้อยหรือยีนหนาๆไปปั้น fade ไปอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบนะครับเขาอยากจะได้ยีนสวยๆแล้วก็ใส่หล่อๆในทุกวันแล้วก็มีความสบายนะครับยีนตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนกลุ่มนี้อย่าง 100% นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของตัวป้ายหนังด้านหลังก่อนเลยนะครับป้ายหนังด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นป้ายหนังแบบบางนะครับเขียนว่า EWFT นะครับ 12SS นะครับซึ่งตรงนี้นะครับคำว่า 12เนี่ยคือ 12 ออนนะครับตัว SS เนี่ยก็คือคำว่า High Stretch นะครับซึ่งมันสามารถที่จะยืดได้ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เป็นยีนที่สบายที่สุดแล้วของทาง Piger Works นะครับแล้วก็ตรงหูเข็มขัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าริมสีแดงพับขึ้นมาสวยๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่คู่กับป้ายหนังนะครับและลายกระเป๋าหลังก็เป็นลายกระเป๋าหลัง signature ของ Piger Works นะครับทีนี้มาดูปลายขานะครับก็จะเป็นลูกโซ่สีน้ำเงินนะครับสลับกับจุดไข่ปลาสีทองนะครับริมเนี่ยนะครับก็จะออกเป็นริมประมาณโทนแดงๆนะครับเป็นจุดๆๆเป็นเม็ดๆนะครับ แล้วก็ตรงเส้นด้ายด้านในของขาเนี่ยก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของทาง Piger Works นะครับก็จะเป็นด้ายสีน้ำเงินแบบ Piger Works นะครับ กระดุมเม็ดบนนะครับก็ยังคงเป็นกระดุมเงินนะครับส่วนกระดุมเม็ดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกระดุมทองเหลืองนะครับตัวถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบ monogram แบบนี้นะครับบนผ้านี่เป็นผ้าบางๆนะครับแล้วก็มีความลื่นนะเวลาใส่แล้วก็จะรู้สึกเย็นสบายนิดหนึ่งตัว coin pocket นะครับก็ยังคงเป็นผ้าริมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวหมุดเนี่ยเขาจะใช้เป็นหมุดแบบรมดำสำหรับภาพรวมของยีนตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบความสบายอย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะใส่ไปทำงานหรือใส่ไปไหนใส่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องการปั้น fade หรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคืออยากได้ความเท่ของ Piger Works อยู่นะครับก็แนะนำยีนรหัสนี้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ